คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาการเสียของ power supply ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็น supply ขนาด 24 โวลต์ 6 แอมป์ครับคุณผู้ชมอาการเสียของมันก็คือไฟ output ออกมาน้อยครับมันทำแรงดันได้แค่ 14 โวลต์เองครับคุณผู้ชมผมก็เลยปลดโหลดที่ใช้งานออกไปเพื่อจะตรวจสอบว่ามันเป็นที่ switching หรือเป็นที่โหลดกันแน่ครับวัดแรงดัน output ใหม่ขณะปลดโหลดได้ 20 โวลต์ครับคุณผู้ชมแต่มันก็ยังไม่โอเคสำหรับโหลดบางชนิดนะครับและถึงแม้ว่าเราจะปรับ VR ฝั่งแรงดัน output สักเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลอะไรเลยครับสรุปได้ว่าเจ้าตัวปัญหาไม่ได้เป็นที่โหลดแต่เป็นที่ power supply ตัวนี้เองครับดังนั้นผมจะแกะมันออกมาซ่อมเพื่อเอาความรู้นี้มาให้คุณผู้ชมที่สนใจครับ เราได้เรียนรู้ระบบ Switching Power Supply กันมาหลายคลิปแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายหลักการทำงานซ้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมแต่จะอธิบายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาการเสียนี้นะครับนี่คือ Power Supply ขนาด 24 โวลต์ 6 แอมป์ครับคุณผู้ชมซึ่งเราได้ทราบอาการเสียในต้นคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งจากการที่เราตรวจเช็คเบื้องต้นเราสามารถสรุปอาการเสียได้ดังนี้ครับตัว Switching มีปัญหาในส่วนของการควบคุมแรงดัน Output ไม่ได้ครับเรามาทำความเข้าใจตัวมันสั้นๆแบบนี้นะครับการที่ฝั่ง Output จะมีแรงดันออกมาได้ก็ขึ้นอยู่กับความถี่ของตัว IC ที่สร้างขึ้นมาเพื่อควบคุม MOSFET และเปิดปิดแรงดันสูงผ่านขดลวดหม้อแปลงครับแต่ตอนนี้แรงดันฝั่ง output ออกแค่ 20 โวลต์ทั้งๆที่ตามสเปคจะต้องเป็น 24 โวลต์งั้นเราก็สรุปตรงนี้สั้นๆเลยนะครับว่าวงจรฝั่ง IC ความถี่สูงยังทำงานปกติก็เพราะว่าไฟ output ยังออกมานั่นเองล่ะครับนั่นก็ทำให้เราเห็นว่า IC ยังผลิตความถี่ได้อยู่นะครับคุณผู้ชม IC จะผลิตความถี่ตามสเปคของมันก็จริงแต่มันก็มีปัจจัยมาควบคุม IC ผลิตความถี่อีกทีหนึ่งครับนั่นก็คือวงจร feedback ครับคุณผู้ชมวงจร feedback จะทำหน้าที่เช็คแรงดันปลายทางฝั่ง output เพื่อรายงานระดับแรงดันให้ IC ทราบครับถ้าแรงดันน้อยกว่าสเปคที่ตั้งไว้มันก็จะสั่งให้ IC ผลิตความถี่สูงขึ้นครับคุณผู้ชมดังนั้นอันดับแรกเราก็ต้องตรวจสอบวงจร feedback ก่อนนะครับวงจร feedback จะถูกติดตั้งตรงฝั่ง output ครับซึ่งประกอบไปด้วย VR ปรับค่า TL431 และ Opto Coupler ครับคุณผู้ชมคราวนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมตรวจเช็ค VR เป็นอันดับแรกเลยนะครับมันเป็น VR 3 ขาแต่ถูกต่อใช้งานแค่ 2 ขาครับหน้าที่เราจะต้องทำการวัดแรงดันตกคร่อมในขณะที่เครื่องทำงานครับคุณผู้ชมเราก็นำสายไฟมาต่อ 2 ขาของ VR ครับเพื่อจะทำการตรวจวัดแรงดันตกคร่อมของมันได้ง่ายครับคุณผู้ชมจ่ายไฟเข้าไปในบอร์ดแล้วเราก็ลองหมุนปรับที่ VR เพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลงของแรงดันตกคร่อมครับแต่พอเราหมุน VR แล้วแรงดันตกคร่อมก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับความจริงแล้วมันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมผมเลยถอดเจ้า VR มาทำการวัดความต้านทานข้างนอกความต้านทานส่วนใหญ่ที่ใช้กันจะอยู่ที่ 2K ถึง 20K ครับแต่พอเราวัดออกมาได้ค่า 17 ถึง 20 เมกะโอห์มเลยครับคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นความต้านทานที่เยอะมากครับและไม่แปลกเลยว่าทำไมมันสามารถดึงแรงดัน output ของเราให้ต่ำลงได้มากกว่าสเปคนะครับคุณผู้ชมซึ่ง VR ตัวนี้จะอยู่ในวงจร feedback มันมีหน้าที่กำหนดแรงดันอ้างอิงครับถ้า VR ตัวนี้ค่าลอยหรือหน้าสัมผัสสกปรกค่าที่แบ่งแรงดันก็จะเพี้ยนเลยทำให้ IC ควบคุม switching ทำงานผิดพลาดนั่นเองล่ะครับเราก็แค่หา VR ตัวใหม่ค่าเดิมมาทำการเปลี่ยนลงไปครับคุณผู้ชมทดลองบอร์ดตอนนี้ไฟ 24 โวลต์ก็ออกมาปกติแล้วครับคุณผู้ชม และทำการปรับแรงดันฝั่ง output ได้เหมือนเดิมด้วยครับ ความจริงแล้วอาการนี้ผมแค่บอกคุณผู้ชมให้เปลี่ยน VR ก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่ทางช่องแค่มุ่งเน้นให้คุณผู้ชมเข้าใจหลักการทำงาน ไม่ใช่แค่ทำได้นะครับคุณผู้ชม และในอาการเสียที่เหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียที่อะไหล่ตัวเดียวกันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้ในความเข้าใจหลักการทำงานของมัน ย่อมสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ